สวัสดีค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้เราจะมาทำครีมปรับสภาพสีผิวนะคะ ลดรอยแผลเป็นจากสิว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ภูพิคเมืองหละปูนนะคะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีผงขมิ้นค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นหัวสดๆเลยก็ได้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นด้วยน้ำผึ้งค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ของเราใช้เป็น extra virgin เลยนะคะ วัตถุดิบสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นอะโลเวราเจลหรือว่าเจลว่านหางจระเข้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ใส่เจลว่านหางจระเข้ไปในชามผสมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นผงขมิ้นชันค่ะ ใส่ประมาณปลายช้อนนะคะ หรือว่าใครถ้าชอบเหลืองมากๆก็ใส่เยอะๆก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิวค่ะ คนส่วนผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ และสุดท้ายนะคะ ใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ครีมขมิ้นของเราสูตรนี้นะคะ มีวิตามินซีสูงค่ะ ซึ่งมีผลช่วยในการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ และก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นค่ะ และยังช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ทำให้เซลล์ผิวที่ตายหลุดออกไปค่ะ จึงทำให้แผลเป็นจางลงไวนะคะ และยังต้านเชื้อแบคทีเรียอีกด้วยค่ะ วิธีการเก็บรักษานะคะ เก็บใส่ตลับที่มีฝาปิดสนิทนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ เก็บได้นานประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ ทาบางๆให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ สามารถใช้กับดวงตาได้ด้วยนะคะ แล้วก็นวดอย่างเบามือค่ะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ค่ะ จะได้ผิวที่สวยสดใสอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ